สวัสดีครับ พบกันอีกแล้วนะครับ ในช่องช้างเผือก Official นะครับ ขอบคุณพี่ๆน้องๆนะครับ ที่แวะเข้ามาชมมารับฟัง กดกระดิ่ง กดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe นะครับ ขอบพระคุณอย่างสูงนะครับ วันนี้นะครับได้นำพระเนื้อดินนะครับ พระขุนแผนกรุบ้านกร่างนะครับ ดูแล้วเนื้อเก่าดีนะครับ ก็เลยนำหยิบมาส่องนะครับ พุทธคุณครับเด่นในด้าน เมตตามหานิยมนะครับ มหาเสน่ห์ นะครับ แคล้วคลาดคงกระพันชาตรีนะครับ มีเป็นพระที่เปี่ยมด้วยพุทธคุณหลากหลายนะครับ สร้างในสมัย พระนเรศวรมหาราชนะครับ ดูเก่าดีนะครับ ก็เลยนำมาส่องนะครับ ลงในช่อง YouTube นะครับ ไปชมเนื้อนะครับ เก่าขนาดไหนนะครับ ครับ พอที่จะ จ่ายตังค์ได้หรือเปล่าก็ไม่รู้นะครับ เนื้อนี้ครับ ครับ ดวงเก่านะครับ ผิวเปิดนะครับ การกดพิมพ์ก็ ที่เบ้านะครับ ยังติดอยู่นะครับ บ้างนะครับ ครับ น่าจะอยู่นะครับ ใต้กุนะครับ หักนะครับพระมันหักนะครับ เปี่ยมด้วยพุทธคุณอยู่แล้วนะครับ เม็ดกรวดเม็ดแร่เม็ดทรายนะครับ ขึ้นเต็มไปหมดนะครับ เพราะความเก่านะครับ ครับ เลยนะครับ ดูตอนหักนะครับ สภาพนี้นะครับ ก็ขอบคุณพี่ๆน้องๆนะครับ ที่เข้าแวะมาชมมารับฟังนะครับ กดกระดิ่งกดไลค์กดแชร์ กด Subscribe นะครับขอบพระคุณอย่างสูงนะครับ ขอบคุณที่ติดตามครับสวัสดีครับ